บัตรสวัสดิการแห่งรัฐช่วงสงกรานต์มีเติมเงินพิเศษไหมดูด่วน ล่าสุดมีคำถามหลายท่านสอบถามกันมาเยอะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในช่วงสงกรานต์ ในปีนี้นะครับจะมีการให้เงินพิเศษเติมเงินพิเศษให้หรือเปล่าที่เข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่บัตรประชาชนนั่นเองนะครับคือเข้าบัตรประชาชน มีไหมเงินตรงนี้นะครับ จากข้อมูลนะครับที่ผมติดตามนะครับจากทางกรมบัญชีกลางมา ได้มีการสรุปออกมาเป็นแน่ชัดแล้วนะครับว่าในช่วงสงกรานต์ในปีนี้ ไม่มีการเติมเงินพิเศษให้แต่อย่างใดไม่ว่าจำนวนเท่าไหร่ ไม่มีไม่ว่าคุณจะเจอนะครับมีการพูดถึงว่าเติมเงินพิเศษสงกรานต์ 1,000 หรือ 500 บาทหรือ 2,000 หรือเป็น 3,000 บาทหรือเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ บอกเลยว่าไม่มีทั้งสิ้นนะครับในช่วงนี้ก็ยังไม่มี ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับว่าจะมีเงินพิเศษใดๆเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าในณเวลานี้นะครับแต่สำหรับ ช่วงสงกรานต์ของปีนี้ไม่มีการเติมเงินพิเศษให้สำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่อย่างใดนะครับแล้วก็โครงการก็ยังไม่มีอะไรที่ จะมีใหม่ในช่วงเวลานี้นะครับก็ยังเป็นโครงการเดิมๆที่เราได้ทราบกันอยู่แล้วว่ามีมาตรการอะไรที่จะจัดทำนะครับก็เป็นไปตามแผนการว่าจะจัดทำเมื่อไรอย่างไร ส่วนโครงการไหนๆที่เพื่อนๆพี่น้องครับฟังแล้วยังสงสัยอยากจะรู้ว่าตัวท่านได้สิทธิ์หรือเปล่าก็พิมพ์มาสอบถามกันได้ในส่วนของโครงการต่างๆนะครับตรงนี้เนี่ยมีโครงการอัปเดตใหม่ๆอยู่เป็นประจำเรื่อยๆนั่นเองนะครับนี่ก็คือข้อมูลที่ ต้องรีบมาฝากกับทุกท่านในช่วงเวลานี้เลยนะครับสรุปอย่างชัดเจนอีกครั้งนะครับหากตอนนี้เนี่ยมีการพูดถึงคุณไปเจอกระแสข่าวที่บอกว่ามีการให้เงินในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในช่วงสงกรานต์เป็นเติมเงินพิเศษไม่ว่าจะยอดเท่าไหร่500 1,000 หรือ 1,500 หรือ 2,000 เนี่ย 3,000 ก็แล้วแต่ ไม่มีการเติมเงินให้คุณทั้งสิ้นแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรัฐจะต้องประกาศอย่างแน่ชัดนะครับแล้วก็จะบอกวันโอนเงินให้กับคุณด้วย อันนี้ก็คือข้อมูลที่มาฝาก ให้กับคุณอย่างชัดเจนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านที่ตามรับชม